ครับผมวันนี้มาเล่น blade ball นะ เกมที่มันอัปเดตบ่อยที่สุดนะวันนี้ก็เป็นอาวุธใหม่มาลาวาใหม่มา แล้วก็อะไรวะเนี่ย Only the Theater มาจากที่นาย ไม่จะเป็นอะไรวาเลนไทน์อีเวนต์แม่สเปซ อ๋อผมเข้าใจแล้วมันเป็นการแบบขึ้นหาที่สูงหรือเปล่าแล้วก็จะมีลาวาขึ้นมาจำไม่ผิดนะ โอ้โห อย่างเร็วทำอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นบอลน่ะ อะไรวะ น่าจะใช้ตั๋วเนี่ยจากอีเวนต์เนี่ย โอ้โหดูท่าเต้น ไฟไหม้ขาดีว่ะ โอ้มันท่อ น่าจะเป็นเกี่ยวกับธาตุ ยังไม่มี ไม่เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร อะไรฟรีอะไรฟรีตรงเนี้ยอ๋อนี่ อะไรอะต้อง Play with a friend to gain the free ไป เล่นกับเพื่อนให้อันชวนแล้วมา ไม่เลย โอ้โห มองไม่เห็นแล้ว อะไร มัน24 Metal Pass อ๋ออะไรอ่ะนั่นแหละ กดติดตามให้ผมด้วย ผมต้องเร็วขนาดไหนครับแล้วก็ต้องดูบอลดูลาควา อ๋อรีบขึ้นแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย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 ส่งไหม ส่งมันโอ้โหโอ้โหโอ้โหมองไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้นอกจาก ไม้แล้วก็ลาวาบอลไม่มาเห็นแล้ว แน่ต้องขึ้นให้สูงสุดครับ ยิ่งสูงก็ยิ่งเห็นบอลมากไม่รู้ว่า เนี่ยตรงนี้แหละเห็นบอลเยอะสุดละ จะอยู่แค่นี้นะถ้าลาวาขึ้นมาก็จะขึ้นตรงนี้ เอ้ยนี่เกือบตาย ขึ้นไปดีกว่าระแวงอะระแวงมาก ระแวงเพื่อนเราแวงลาวา มันจะถึงนะ ไม่เป็นไรไม่อยากเสี่ยงอุ้ย อุ้ยตายเพื่อนไม่ทันสังเกตมันใครอยู่ข้างบนอะ มันตายมาก โอ้ลาวอะสภาพโอ้โหโอ้โหโอ้โหผมว่าอะไรอะ ว่าอะไรผมกดสแปมเลย สแปมสแปมชนะเฉย นะมีคนหนึ่งเหรอ โอ้โห โอ้โหแล้วจังหวะนี้ ไม่เอาละ โอ้โหมองไม่เห็นบอลละ อุ้ยตายครับ จีเวอร์เลยนะ ได้เงินไว้ มันเท่าไหร่อะ สปินว่าจะได้จากโค้ดหรืออะไรเนี่ยผมว่ามันต้องมีโค้ดใหม่มาแน่นอนเลยจริงผมไม่ได้เล่นนานนะ ไม่ใช่นี่ไง ใช่ไหม ลองเล่นอีกตานะ อ่ะ อุ้ยอย่างเร็ว เฮ้ยมา อุ้ยติด เฮ้ยโอ้ยอู้ โอ้โหว่ายน้ำตรงลาวาเลยนะ อันนี้อัปเดตหรืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ คิดว่าใช้ไม่ได้อ๋อใช้ได้อันแต่ไอ้พวกนี้ก็คืออันที่เขากำจัดไว้ Vision Ability is eligible B2 on the one another แท็กแล้วมีแต่ไม่รู้ ว่ามันใช้อะไรได้นะถ้าผู้ชมรู้ก็บอกนะ เรามาลองเล่นอีกตาหนึ่งนะครับแล้วก็ จบแล้ว ฝากติดตามผมนะ จะมีเสียงรบกวนรอบข้าง อันนี้ก็เดินเล่นล้อไปก่อนนะ มีพายอีเวนต์นี่ผมไม่ได้ดูเลย เราเข้าไปดูวันพรุ่งนี้ครับถ้าผมจะผมอัพโหลดผมดู โอเค โอ้โหกระโดด อย่างรัว อันนี้นิ่งครับอันนี้กระโดดอย่างเดียว อะไรอะอะไรดำๆโอ้ยนี่อ่ะเปล่าอ่ะ นะครับ มาครับ งานต่อไปเนาะ เพื่อนผมมา ผมอยู่เพื่อน มามาเล่นหน่อยปล่อยเพื่อนไปเต้นอย่างเงี้ยแหละ เพื่อนมาครับ ต้องเร็ววะต้องดูบอลด้วยอะไรก็ไม่รู้สารพัดสองอย่างแยกสมองเป็นสองส่วนนะ เฮ้ย อุ้ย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 โอ้ โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ ก็ไว้แค่นี้นะครับที่เหลือก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยครับผมครับ